สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่564กับชื่อตอนเรามาสร้างตระกูลหลัวกันเถอะ หลังจากที่กุยกังนั้นมาถึงสนามของการประลองสาวกชั้นในเขานั้นไม่รอช้านะครับได้ประกาศก้าวเสียงแข็งว่า จะขอท้าประลองและขอท้าดวลกับหลิวฉีหรือว่าหลิวซู ในวันนี้นะครับ ในฝั่งของหลิวซูนั้นเขาไม่ได้หวาดหวั่นแม้แต่น้อยเนื่องจากว่าเขาเองก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าตนนั้นได้รับสมบัติเวทมนต์ถึง2ชิ้นจากฉีกงเฟิงผู้เป็นอาจารย์แต่ทว่านะครับในเวลานั้นสิ่งที่ผู้คนนั้นต่างก็ต้องตกตะลึงนั่นก็คือ สมบัติเวทมนต์ของกุยกังนั้นกลับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดหนำซ้ำสมบัติเวทมนต์ระดับสูงนี้มันมีถึง4ชิ้นนั่นเองไม่ว่าจะเป็นสมบัติเวทมนต์ในการป้องกันสมบัติเวทมนต์ในการโจมตีสมบัติเวทมนต์ในการเคลื่อนไหว รวมไปถึงยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เพิ่มกำลัง ด้วยเหตุผลประการทั้งปวงนะครับทั้งหมดนี้อดไม่ได้ที่จะทำให้ผู้คนไม่ว่าจะเป็นสาวก ผู้อาวุโสรวมไปถึงกงเฟิง ทั้งหมดนั้นต่างก็รู้สึกตกตะลึงและอิจฉานะครับใครกันแน่ที่มีทรัพยากรการบ่มเพาะที่มากมายขนาดนี้เขาเด็กคนนี้นั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ ท่ามกลางผู้คนนะครับตอนนี้เราผู้คนต่างก็ได้พูดซุบซิบนินทากันว่าเฮ้นี่มันบ้าไปแล้ว สาวกชั้นนอกนั้นทำไมถึงร่ำรวยได้มากขนาดนี้เขานั้นตั้งใจมาที่นี่เพื่อ อวดอ้างความมั่งคั่งของตนงั้นเหรอครั้งสุดท้ายข้ายังจำได้เลยว่าตอนนั้นมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนางมาที่นี่จากนั้นขอท้าประลองกับสาวกชั้นในเห็นได้ชัดว่าตอนนี้นั้นก็มีเด็กชายเพิ่มมาอีกคน ประเด็นสำคัญคือบอกได้เลยว่าสิ่งนี้นั้นช่างน่าประทับใจเหลือเกินด้วยสมบัติเวทมนต์ระดับสูงนี้ ผู้คนนั้นต่างก็ อยากที่จะครอบครองมัน อดไม่ได้ที่จะทำให้ฉีกงเฟิงนั้นนะครับจ้องมองไปยังทิศทางของกุยกัง กล่าวได้ในหนึ่งเลยว่าสมบัติเวทมนต์ของตนที่มอบให้กับลูกศิษย์อย่างหลิวซูนั้นมันเทียบไม่ได้กับสิ่งที่กุยกังใช้อยู่ในตอนนี้เลย ขนาดสาวกชั้นในนะครับที่เป็นสารที่ฝึกฝนสำหรับสาวกที่จะขึ้นไปเป็นชนชั้นสูงในอนาคตหรือว่าคนที่จะขึ้นไปเป็นสาวกชั้นยอดเห็นได้ชัดว่าตอนนี้นั้นพวกเขาทรัพยากรการบ่มเพาะนั้นมิได้ทัดเทียมหรือว่าสามารถเอาชนะ กุยกังของเราในวันนี้เลยเนื่องจากว่าสิ่งที่กุยกังทำนี้นั้นมันไม่ต่างอะไรจากการหักหน้าเราผู้อาวุโสเหล่านั้นนั่นเอง ผู้อาวุโสหลายคนนะครับต่างก็จ้องมองไปที่อุปกรณ์เวทมนต์ที่สะดุดตาของกุยกังหัวใจของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความโลภบอกได้เลยว่าตอนนี้นั้นไม่ว่าจะเป็น ชายชราหรือว่าผู้อาวุโสคนไหนก็ต่างที่อยากได้กุยกังนั้นมาเป็นลูกศิษย์นั่นเองในเวลานี้นะครับฉีกงเฟิงนั้นจ้องมองไปที่ร่างของกุยกังราวกับว่าเขานั้นแทบที่จะร้องไห้ นี่มันอะไรกันแน่เด็กคนนี้นั้นตั้งใจมาท้าทายเขาหรือว่าตั้งใจมาหักหน้าเขากันแน่หรือว่าแท้ที่จริงแล้วทั้งหมดนี้ถูกเตรียมไว้โดยเซี่ยวหูเย่ผู้เป็นหัวหน้านิกายเนื่องจากว่าด้วยอุปกรณ์เวทมนต์ทั้งหมดนี้นั้นมันยากเกินไปสำหรับเด็กคนหนึ่งที่จะมีมันได้นั่นเอง บอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้นั้น ฉีกงเฟิงนั้นเขาได้คิดถึง เหตุการณ์เลวร้ายนี้แล้วหากมีผู้คนนั้นมากล้ามาท้าทายนะครับและก็ขอท้าดวลกับลูกศิษย์ของตนอีกเขาจึงได้เตรียมพร้อมเกี่ยวกับอุปกรณ์เวทมนต์ให้กับหลิวซูผู้เป็นลูกศิษย์นั่นเองเนื่องจากว่าอุปกรณ์เวทมนต์ที่เป็นของรักของแหนของตนนั้นบอกได้เลยว่าหากเทียบกับยูเออร์ในอดีตถ้าสมบัติเวทมนต์3ชิ้นนั้นถูกนำมามอบให้กับกุยกังวันนี้นั้นหลิวซูจะต้องได้เปรียบเป็นอย่างมากแต่ใครจะคิดเล่าว่า ท้ายสุดแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังชายคนนี้นั้นกลับแทนที่ด้วยของใหม่ทั้งหมดหนำซ้ำมันยังเหนือกว่าครั้งก่อนอย่างมากมาย บอกได้เลยว่าใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังของชายคนนี้นั้นจะร่ำรวยทรัพยากรอะไรมากขนาดนี้มันเป็นใครกันแน่ที่สามารถนำขุมทรัพย์เวทมนต์ขนาดนี้สมบัติเวทมนต์ระดับ9ถึง4ชิ้นมามอบให้กับเด็กคนหนึ่งได้ในคราวเดียว หนำซ้ำนะครับไม่ใช่แค่สมบัติเวทมนต์ระดับ9ถึง4ชิ้นหนำซ้ำทุกอย่างนั้นถูกออกแบบมาเพื่อ สำหรับร่างของชายคนหนึ่งโดยเฉพาะเห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้นั้นช่าง เหนือล้ำและสุดยอดอย่างมากด้วยใบหน้าที่เศร้าหมองนะครับ เสี่ยหูเย่นั้นจ้องมองไปที่หน้าที่เศร้าหมองของ ไอ้ ผู้อาวุโสที่สองนะครับหรือว่าฉีกงเพิงและพูดขึ้นในทันทีว่า เฮ้เป็นอะไรหรือเปล่าไม่รอช้านะครับฉีกงเฟิงนั้นจ้องมองมาที่ร่างของ เสี่ยวหูเย่ผู้เป็นนิกายจากนั้นเขาก็พยายามที่จะพูดอะไรบางอย่าง อย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรนั้นเมื่อมองไปที่สมบัติเวทมนต์ระดับ9ของกุยกังนั้นบอกได้เลยว่าเขาที่เป็น ผู้อาวุโสนั้นตอนนี้นั้น เทียบกับกุยกังไม่ได้เลยแม้แต่น้อยแต่ท้ายสุดแล้วคนธรรมดานั้นจะมีทรัพยากรการบ่มเพาะมากขนาดนี้ได้อย่างไรเห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้นั้นควรจะเป็นสิ่งที่เซี่ยวหูเย่นั้นมอบให้เด็กคนนี้อย่างไม่ต้องสงสัย สิ่งเดียวที่พวกเขาไม่รู้นั่นก็คือจั่วฟานต่างหากครับจั่วฟานคือคนที่มอบสิ่งนี้ให้กับ กุยกังผู้เป็นลูกศิษย์นั่นเอง เช่นเดียวกันกับผู้อื่นนะครับเสี่ยวหูเย่นั้นจ้องมองไปที่ร่างของกุยกังเมื่อเห็นว่าสมบัติเวทมนต์ล้ำค่าถึง4ชิ้นนี้ ถูกมอบให้กับเด็กคนหนึ่งเขานั้นอดคิดไม่ได้เลยว่าช่วงเวลาที่จั่วฟานนั้น 2 ปีก่อนที่เขานั้นจะมายังนิกายแห่งนี้นั้นเขาไปทำอะไรมาจึงได้ร่ำรวยและมีทรัพยากรการบ่มเพาะมากมายขนาดนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าหลังจากวันนี้นั้นเซียวหูเย่คงต้องไปขอของดีๆจาก จั่วฟานบ้างแล้วอดไม่ได้ที่จะยิ้มด้วยความชั่วร้ายนะครับตอนนี้เซียวหูเย่ค่อยๆลบความคิดของตนจากนั้นส่ายหัวและถอนหายใจ อนิจจาจั่วฟานนี่มันช่างเหนือล้ำเหลือเกินเป็นเพียงครอบครัวที่มาจากคฤหัสถ์เห็นได้ชัดว่าเขานั้นร่ำรวยทรัพยากรกว่าทุกคนในนิกายแห่งนี้ แน่นอนครับกุยหลางเมื่อมองไปยังทิศทางของลูกชายของตนนั้นร่างกายของเขาก็สั่นไหวน้ำตาของเขานั้นก็ค่อยๆไหลรินออกมาเขานั้นรู้สึก ภาคภูมิใจและดีใจที่เห็น ลูกชายของตนนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากไม่น่าแปลกใจเลย ที่แม้กระทั่งมัคคนายกทั้งสี่ไอสี่ปีศาจนั้นจะคอยสนับสนุนจั่วฟาน บอกได้เลยครับสิ่งนี้นั้นจั่วฟานมันไม่ธรรมดาจริงๆจั่วฟานที่สามารถมอบสมบัติเวทมนต์ระดับสูงอย่างสมบัติเวทมนต์ระดับ9ให้กับ ลูกศิษย์คนแรกของเขาใครกันที่จะสามารถทำเรื่องนี้ได้ในโลกใบนี้และในนิกายแห่งนี้ข้าเกรงว่าจะต้องมีเพียงจั่วฟานเท่านั้น เขานั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกภาคภูมิใจกับการที่ผลักกุยกังนะครับให้ไปเป็นลูกศิษย์ของจั่วฟานเห็นได้ชัดเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆกับการบูชาจั่วฟานทรัพยากรการบ่มเพาะที่มากมายขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นสมบัติวิเศษยาอายุวัฒนะรวมไปถึงอาวุธเวทมนต์ชั้นยอดทั้งหมดนี้ได้ถูกมอบให้กับลูกชายของตนอย่างสมบูรณ์แบบกุยหลางนั้นนะครับหันศีรษะ และมองไปที่เย่ลิงตอนนี้เย่ลิงนั้นก็แสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นนะครับราวกับว่าการที่เห็นว่า จั่วฟานนั้นรับปากนะครับและดูแลกุยกังอย่างดีเห็นได้ชัดว่ายูเออเองคงจะได้รับ การดูแลจาก จั่วฟานอย่างดีเช่นกันนั่นเอง ไม่รอช้านะครับบนเวทีตอนนี้กุยกังนั้นก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะศิษย์พี่หลิวซูเรามาเริ่มกันได้หรือยัง ท่ามกลางท้องฟ้านะครับตอนนี้ ด้วยคลื่นพลังของกุยกังนั้นก็ได้ปรากฏจนทำให้ท้องฟ้านั้นกลายเป็นสีเลือดอากาศรอบตัวเขานั้นหนาแน่นขึ้นอย่างมากและในมือซ้ายของเขานั้นก็ได้ ตวัดกรงเล็บออกมาเขานั้นตั้งท่าที่จะ พร้อมเริ่มการจู่โจม เมื่อเห็นหน้าของหลิวซูนะครับเขาอดไม่ได้ที่จะมองสมบัติเวทมนต์ของกุยกังอย่างตื่นเต้นมองไปที่สมบัติเวทมนต์ทั้งสี่เขานั้นพยายามตบแก้มของตัวเองเพื่อดึงสติกลับมาเขาไม่นึกเลยว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้มันเป็นความจริงหรือความฝันกันแน่ ไม่รอช้านะครับกุยกังนั้นเมื่อเห็นว่าไอ้หลิวซูเนี่ยมันช็อกไปแล้วนะครับก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้ว่าไงล่ะศิษย์พี่หลิวซูเรามาเริ่มกันได้หรือยัง กุยกังนะครับส่งเสียงเรียกอีกครั้งและพยายามยั่วยุให้เริ่มการต่อสู้อย่างต่อเนื่องตอนนี้เห็นได้ชัดว่ามุมปากของกุยกังนั้นปรากฏรอยยิ้มที่ชั่วร้ายออกมา ด้วยใบหน้าที่สั่นเทานะครับตอนนี้ ดวงตาของหลิวซูนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดงเขานั้นไม่สามารถระงับความโกรธและความคับข้องใจในหัวใจของเขาได้และพูดขึ้นมาด้วยเสียงตำหนิว่าเฮ้ เจ้าบ้าแกคิดว่าข้าโง่อย่างนั้นเหรอเจ้ากำลังคิดจะข่มขู่ข้างั้นเหรอ ข้าไม่มีทางที่จะเอาชีวิตของข้าไปแลกกับคนที่มีสมบัติเวทมนต์ระดับนี้หรอกนะข้า หลิวซูขอยอมแพ้ เช่นเดียวกันกับ ผู้คนอื่นๆนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้ทุกคนต่างตกตะลึงกับคำพูดของหลิวซูหลิวซูนั้นที่ประกาศยอมแพ้นั้นไม่รอช้าได้จัดการถอดสมบัติเวทมนต์ของตนนะครับจากนั้นโยนนะครับสมบัติเวทมนต์ระดับ8ของตนที่เป็นสมบัติสุดรักสุดหวงของอาจารย์ทิ้งลงไว้ตรงนั้นจากนั้นก็หัน กระโดดลงจากเวทีอย่างฉุนเฉียวผู้คนนั้นต่างตกตะลึงกับสิ่งที่หลิวซูทำในวันนี้ เนื่องจากว่าเขานั้นรู้ตัวเองดีว่าด้วยสมบัติเวทมนต์ของตนที่มีอยู่ในวันนี้นั้นถ้าต้องเลือกระหว่างชีวิตกับความขายหน้าแน่นอนครับหลิวซูผู้นี้นั้นเขาจะต้องเลือกรักษาชีวิตอย่างแน่นอนเขานั้นยอมที่จะขายหน้าและเดินหนีจากเวทีแห่งนี้ไปทันที ผู้คนนะครับเมื่อเห็นสิ่งนี้ก็อดจ้องมองไปที่ทิศทางของ ไอ้หลิวซูอย่าง ขมขื่นไม่ได้เนื่องจากว่าใครก็ตามที่ยืนอยู่จุดนั้นมันยากเหลือเกินที่จะสามารถเปรียบเทียบได้กับเด็กชายกุยกังที่มีสมบัติวิญญาณมากมายขนาดนี้ไม่ว่าใครก็คงจะทำเช่นเดียวกับหลิวซูนั่นแหละ ส่ายหัวและถอนหายใจนะครับฉีกงเฟิงผู้เป็นอาจารย์นั้นก็ได้เดินมายังเวทีและท้ายสุดแล้วเขาก็ได้หยิบสมบัติเวทมนต์ของตนกลับเข้าไปในแหวนเก็บของ เมื่อเห็นสิ่งนี้นะครับด้วยสีหน้าที่เยาะเย้ยเสี่ยวหูเย่ก็กล่าวขึ้นในทันทีว่า เฮ้ ฉีกงเฟิงท่านที่เป็นผู้อาวุโสเนี่ยช่างร่ำรวยด้านทรัพยากรเสียจริงนะสมแล้ว ที่เป็นอาจารย์ของเด็กพวกนี้ ภายใต้ใบหน้าที่ขมขื่นนะครับฉีกงเฟิงนั้นก็หันมาตอบ ด้วยสีหน้าที่ชั่วร้ายเช่นกันไม่หรอกนะท่านเจ้าสำนักเจ้าต่างหากล่ะ ไม่คิดเลยว่าเจ้านั้นจะมีทรัพยากรมากมายขนาดนี้คู่ควรแล้วที่จะได้เป็นเจ้าสำนักของเราข้าไม่คิดเลยนะว่าท่านนั้นซ่อนสมบัติเวทมนต์ไว้มากมายขนาดนี้ไม่รอช้านะครับตาของเขารีลงเล็กน้อยเสี่ยวหูเย่ก็พูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้เจ้าพูดบ้าอะไรนี่ไม่ใช่ของข้า เขานั้นพยายามระงับความโกรธในใจนะครับเซียวหูเย่นั้นก็ไม่ได้พูดโต้แย้งต่อไปใดๆเขากลับมองไปที่ทิศทางของกุยกังและพูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะเนื่องจากว่าหลิวซูนั้นเขาพ่ายแพ้ในการต่อสู้เขาใช้สิทธิ์ในการขอยอมแพ้เช่นนั้นแล้วผู้ที่ชนะก็คือกุยกังเจ้านั้นได้รับโควต้าในการขึ้นไปเป็นสาวกชั้นยอดสิ่งเดียวที่เจ้าควรจะทำก็คือหาอาจารย์ในวันนี้และแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปด้วยการฝึกฝน บวกกับตั๋วที่นั่งที่เจ้าได้มาเจ้าก็จะเข้าไปเป็นชนชั้นสูงรวมไปถึงสาวกชั้นยอดในไม่ช้า ได้ยินสิ่งนี้นะครับกุยกังก็ได้กอดหมัดและก็ได้โค้งคำนับในทันทีโอ้ขอขอบคุณความโปรดปรานของท่านเจ้าสำนัก เมื่อเห็นสิ่งนี้นะครับผู้คนต่างก็ได้ส่งเสียง ออกมาเฮ้เพื่อนตัวน้อยมาอยู่กับข้าสิไม่ไม่ไม่เจ้านั้นต้องมาอยู่ภายใต้การฝึกฝนของพวกเราสิ ตอนนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าผู้คนนั้นต่างก็แย่ง คุยกันกันนับราวกับว่าเขานั้นเป็นสมบัติเนื่องจากว่า3 เดือนที่แล้วนั้น จากการท้าทายของยีเอ๋อที่ปรากฏต่อหน้าหูเมยเอ๋อเห็นได้ชัดว่าผู้อาวุโสหลายคนนั้นต่างก็เริ่มแข่งขันกันเพื่อที่จะรับ ยูเออร์นะครับหรือว่าเย่เอ๋อเนี่ย เป็นลูกศิษย์ของตนนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับในเมื่อเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับก่อนที่มันจะวุ่นวายและเพื่อไม่ให้เหตุการณ์บานปลายไม่รอช้านะครับ กุยกังนั้นเขาได้ เตรียมการมาเป็นอย่างดีจึงได้หันไปมองยังทิศทางของเซียวูเยผู้เป็นเจ้าสำนักจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า โอ้ท่านเจ้าข้า เรียนท่านเจ้าสำนักข้านั้นมีอาจารย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วข้าวันนี้ขอไม่รับ และบูชาผู้อาวุโสท่านไหนเป็นอาจารย์เช่นนั้นแล้วท่านได้โปรดข้าส่งข้าไปยังห้องพนักงานทำความสะอาดด้วยเถิดข้านั้นจะได้กลับไปยังสถานที่ของข้าและได้คอยปฏิบัติอาจารย์ของข้า เมื่อได้ยินเรื่องนี้นะครับก็ถึงกับต้องตกตะลึงผู้คนนั้นอดไม่ได้ที่จะจ้องมองมาทิศทางของเขานี่มันเรื่องบ้าอะไรกันสาวกในห้องเบ็ดเตล็ดหรือว่าห้องพนักงานทำความสะอาด ทุกคนต่างก็รู้กันดีนอกจากผู้อาวุโสหยวนซิงกังก็ล้วนแล้วแต่เป็นสาธารณะ ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์เช่นเดียวกันกับพวกเขาแล้วคนคนนั้นต้อง ยังรู้ถึงขนาดไหนจึงสามารถมีลูกศิษย์ที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ได้ จ้องมองไปที่ทิศทางของกุยกังอย่างน่าทึ่งนะครับตอนนี้ ใครกันนะใครกันแน่เต็มไปด้วยความสงสัยนะครับใครที่เป็นอาจารย์ของเด็กคนนี้หลังจากจ้องมองดูเขาอย่างลึกซึ้งนะครับเซียวหูเยก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาจากนั้นก็พยักหน้าเอาล่ะในเมื่อเจ้ามีอาจารย์อยู่แล้วข้านั้นก็จะส่งเจ้ากลับไปยังห้องพนักงานทำความสะอาดตามความประสงค์ของเจ้าเพื่อที่เจ้านั้นจะได้ ฝึกฝนและก็ได้ดูแลอาจารย์ของเจ้า เช่นนั้นแล้วข้ามีสิ่งหนึ่งที่จะต้องการฝากถึง อาจารย์ของเจ้าเอาละพร้อมหรือยังจงฟังให้ดี ข้านั้นกำลังรอเจ้าอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าพร้อมแล้วจงมามอบสิ่งนั้นให้กับข้า ไม่รอช้านะครับหลังจากที่พูดสิ่งนี้เสร็จเสี่ยวหูเย่ก็ได้ตวัดแขนเสื้อและก็หันหลังกลับแล้วค่อยๆเดินออกจากสถานที่แห่งนี้ในทันที อย่างไรก็ตามนะครับคำพูดของเขาก่อนที่เขานั้นจะได้หันหลังกลับและเดินจากไปนั้นราวกับว่าเป็นระเบิดที่ยิ่งใหญ่ในใจของผู้คนนั้นไม่เพียงแต่ผู้อาวุโสหรือว่ากงเฟิงตอนนี้เราลูกศิษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นสาวกประตูชั้นนอกสาวกประตูชั้นในต่างก็ตกตะลึงกันหมดนี่มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ กล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่าความสามารถของลูกศิษย์และก็สมบัติเวทมนต์ทั้งหมดนั้นมาจากน้ำมือของอาจารย์ที่อยู่ในห้องของพนักงานทำความสะอาดงั้นหรือยิ่งไปกว่านั้นบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างชายผู้นี้นั้น มีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับผู้ที่เป็นเจ้าสำนักเขานั้นได้สั่งให้ กุยกังที่เป็นลูกศิษย์นั้นได้ส่งสารบางอย่างเป็นการขอทรัพยากรบ่มเพาะแทนคำสั่งเห็นได้ชัดว่าชายคนนี้นั้นรู้จักมักจีกับชายที่อยู่ในห้องเบตเตเล็ตหรือห้องพนักงานทำความสะอาดเป็นอย่างดี ใครจะคิดแล้วก็ว่าห้องที่เน่าเฟะอย่างห้องพนักงานทำความสะอาดนั้นกลับเป็นที่ซ่อนของมังกรที่ยิ่งใหญ่นี่มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่เช่นเดียวกันกับผู้คนอื่นๆนะครับฉีกงเฟิงนั้นรู้สึกประหลาดใจเขานั้นก็ได้ครุ่นคิดกับตัวเองนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ เขาที่ค่อยๆพยายามทำให้ตัวเองนั้นสงบและมองสิ่งต่างๆนะครับด้วยความเย็นชามากขึ้น ตอนนี้มีศิษย์ภายนอกสองคนมาท้าทายลูกศิษย์ของเขาที่อยู่ในห้อง สาวกชั้นในนำซ้ำนะครับบอกได้เลยว่าตอนที่พวกเขาชนะพวกเขากลับไม่เลือกที่จะรับบูชาอาจารย์คนไหนนำซ้ำไม่ได้มาในประตูชั้นในหรือว่าขึ้นไปเป็นประตูชั้นยอดพวกเขายังเลือกที่จะกลับไปสถานที่ที่เป็นนรกอย่างห้องของพนักงานทำความสะอาดนี่มันบ้าไปแล้ว กล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่าหลังจากนี้นั้นหากปล่อยสิ่งนี้ต่อไปผู้คนนั้นก็จะต้องรู้สึก สั่นคลอนนะครับเกี่ยวกับอำนาจของผู้ที่จะเข้ามาเป็นสาวกชั้นในอิทธิพลของพวกเขานั้นจะต้องแตกสลายลงในที่สุดเห็นได้ชัดว่าตอนนี้นั้นสิ่งที่เสี่ยวหูเย่กำลังทำและก็ความสามารถของชายคนนั้นมันราวกับว่าเป็นระเบิดเวลานั่นเอง มองลึกไปยังทิศทางที่เป็นแผ่นหลังของเสี่ยวหูเย่นะครับในขณะที่เสี่ยวหูเย่นั้นค่อยๆเดินจากไปเขาไม่รอช้านะครับพูดขึ้นในทันทีว่า ท่านเจ้าสำนักแล้วแบบนี้จำนวนที่นั่งของสาวกชั้นยอด มันถูกกำหนดแล้วหรือไม่หรือว่าเรานั้นต้อง จัดการแข่งขันครั้งนี้ใหม่ ไม่รอช้านะครับเซียวหูเย่นั้นมองมายัง เซียวหูเย่นั้นก็พูดด้วยเสียงหัวเราะที่ชั่วร้ายนะครับพูดขึ้นในทันทีว่า เฮ้ฉีกงเฟิง เจ้าไม่เห็นหรือว่าทุกครั้งที่จัดการแข่งขันศิษย์ประตูชั้นในนั้นเราจะถูกสาวกชั้นนอกมาท้าดวลทุกครั้งและพวกเขานั้นก็พ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าข้าเกรงว่าด้วยสิ่งนี้นั้นบางทีสาวกเหล่านี้อาจจะไม่มีคุณสมบัติที่จะก้าวเข้าไปเป็นสาวกชั้นยอดอีกต่อไป ไม่รอช้านะครับหน้านิ้วคิ้วขมวดฉีกงเฟิงจึงพยายามที่จะพูดต่อว่าเอ๋แล้วเช่นนี้ทำไมเราไม่จัดการแข่งขันขึ้นใหม่ล่ะ เมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับเขาก็หยุดนิ่งสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็พูดด้วยความไม่ลังเลว่าเอ๋เลื่อนงั้นเหรอเจ้าบ้าหรือเปล่าถึงแม้ว่าเราจะเลื่อนและจัดการแข่งขันนี้ขึ้นมาใหม่ในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าท้ายสุดแล้วสาวกเหล่านี้นั้นมันจะก้าวหน้าและพัฒนาได้มากกว่านี้จริงๆงั้นเหรอหรือว่าข้าคิดว่าในบางทีนะ สำหรับประตูชั้นในแห่งนี้นั้นมันอาจจะไม่เหมาะสมกับการเป็นสถานที่ฝึกฝนผู้คนเพื่อไปยังสถานที่ที่เป็นจุดสูงสุดอย่างสาวกชั้นยอดอีกต่อไป ด้วยเสียงที่อู้อี้นะครับตอนนี้เขานั้นถึงกับต้องตกใจอะไรคือความหมายในคำพูดนี้ของเสี่ยวหูเย่ผู้เป็นหัวหน้านิกายกันแน่คิ้วของเขานั้นก็ได้มีรอยย่นลึกนะครับฉีกงเฟิงนั้นรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับร่างของเสี่ยวหูเย่นั้นก็ค่อยๆเดินห่างออกไปเรื่อยๆและท้ายสุดมันก็หายไปมีเพียงกลุ่มผู้อาวุโสเท่านั้นที่ยังคง รู้สึกฉงนนะครับเกี่ยวกับคำพูดที่ ไม่ได้ แปลความหมายที่แท้จริงของเจ้าสำนักอย่างเซี่ยวหูเย่นั่นเอง ตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าตามกลางคำพูดที่เป็นสองแง่สองง่ามที่แฝงไปด้วย ประโยคที่มีความหมายลึกซึ้งนั้น มันจะต้องมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงภายใต้คำพูดของเซี่ยวหูเย่ผู้เจ้าเล่ห์อย่างแน่นอน จากนั้นนะครับตอนนี้กุยกังนะครับก็ได้ ค่อยๆมองไปที่ฝูงชนสิ่งที่พวกเขาไม่ได้สังเกตก็คือท่ามกลางสายตาของเราผู้คนนั้นทุกคนนั้นครับไม่ใช่แค่ผู้อาวุโสที่มองมายังร่างกายของเขาอย่าง โลภนำซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นสาวกหรือว่าลูกศิษย์คนอื่นๆต่างก็มีความกระตือรือร้นที่จะ ติดตามเขาไปนะครับพวกเขานั้นอดไม่ได้ที่จะจินตนาการว่าถ้าตนเองนั้นได้อาจารย์ที่มีความสามารถที่ยิ่งใหญ่และมีทรัพยากรการบ่มเพาะมากมายแบบนี้พวกเขานั้นอาจจะไปถึงสาวกชั้นยอดได้เช่นกันความโลภและความปรารถนานะครับต่างก็ปรากฏขึ้นในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเป็นจริงหรือว่า เรื่องเพ้อฝันนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าความคิดก่อนหน้าของพวกเขานั้นมันได้เปลี่ยนไปในทิศทางตรงกันข้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับกุยกังก็ได้จากสถานที่แห่งนี้ไปและวันเวลาก็ได้ค่อยๆผ่านไป กุยกังนั้นก็ได้มาถึงยังสถานที่ที่จั่วฟานอยู่นะครับจากนั้นเขาก็ได้พยักหน้าเล็กน้อยและกอดหมัดโค้งคำนับและพูดขึ้นในทันทีว่า ท่านอาจารย์ เซี่ยวอูเย่ผู้เป็นเจ้าสำนักนั้นได้พูดสิ่งนี้ เมื่อกุยกังอธิบายนะครับเกี่ยวกับคำพูดของ เซี่ยวอูเย่ผู้เป็นนิกายอดไม่ได้ที่จะทำให้จั่วฟานนั้นรู้สึก ตกตะลึงนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่า อะไรนะเซี่ยวอูเย่นั้นต่อหน้าทุกคนเขาขอให้ส่งสารข้อความมาถึงข้างั้นเหรอ ในสุสานนะครับจั่วฟานมองไปที่กุยกังนะครับพร้อมเต็มไปด้วยคำถาม แน่นอนครับพยักหน้าด้วยความหนักแน่นกุยกังนั้นก็ยืนยันคำพูดของเซี่ยวอูเย่ใช่แล้วท่านเจ้าสำนักพูดเช่นนั้นอาจารย์ จากนั้นก็ค่อยๆคุ้นคิดนะครับ จั่วฟานนั้นก็พยายามคิดถึง คำพูดของเซี่ยวอูเย่นี้มันมีความหมายอะไรเป็นในกันแน่ไม่รอช้านะครับกุยกังนั้นพูดขึ้นต่อในทันทีว่าท่านอาจารย์ข้าสงสัยเหลือเกินว่าท่านนั้นมีความสัมพันธ์แบบไหนกับท่านเจ้าสำนักทำไมเขาดูเหมือนว่าจะคุ้นเคยกับท่านมาก ไม่รอช้านะครับจั่วฟานก็หน้านิ้วคิ้วขมวดและพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้คุ้นเคยบ้าอะไร ที่สำคัญคือไม่ว่าจะคุ้นเคยหรือไม่นั้นมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนด้วยสิ่งนี้เขานั้นคงคิดที่จะจัดการกับ เหล่าผู้อาวุโสในประตูชั้นใน วันนี้นั้นเขาเปิดเผยการมีอยู่ของข้าด้วยสิ่งนี้มันเทียบเท่ากับการที่ปักข้าจั่วฟานนั้นไปยังประตู ที่เป็นจุดสูงสุดของใจกลางพายุรู้หรือไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ อย่างไรก็ตามนะครับในขณะที่เสียงของจั่วฟานนั้นค่อยๆลดลงจู่ๆก็ได้มีเสียงที่คุ้นเคยนะครับดังก้องอยู่ในหูของพวกเขา เฮ้จั่วฟาน เฮ้จั่วฟานเจ้านั้นได้สร้างตระกูลหลัวไว้ภายนอกนิกายแล้วเช่นนั้นแล้ววันนี้ข้านั้นอยากให้เจ้าสร้างตระกูลหลัวขึ้นมาใหม่ภายในนิกายแห่งนี้ภายในห้องของพนักงานทำความสะอาด ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนที่564ก็เนื้อหาตอนท้ายนี่ถือว่าพีคเป็นอย่างมาก อะไรคือความหมายของคำพูดนี้เซียวหูเย่ต้องการให้จั่วฟานสร้างตระกูลหลัวแห่งที่สองเขาต้องการที่จะให้จั่วฟานนั้นสร้างตระกูลหลัวขึ้นมาภายใน นิกายมารแห่งนี้มันหมายความว่ายังไงแล้วจั่วฟานนั้นจะตกปากรับคำที่จะทำสิ่งนี้หรือไม่ก็มาติดตามได้ใหม่ในตอนหน้าบอกได้เลยครับว่าเนื้อหาในช่วงนี้นั้นค่อนข้างสนุก สำหรับจั่วฟานนั้นก็กำลังที่จะ ดำเนินแผนการต่อไปของเขานะครับเพื่อที่จะโค่นล้มเหล่าผู้นำระดับสูงรวมไปถึงเหล่าผู้อาวุโสที่เป็น ผู้ดูแล สิทธิประตูชั้นในนั่นเองเอาละสิครับในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารับชมตอนที่565 566กันต่อวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวภาคสงครามก็กำลังสนุกเลยเนาะไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ